โอ้โห โอ้โห ลากมันมากครับ โอ้โหโดดออกมาเมื่อกี้เห็นตัวเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวคลายเบรกก่อนคลายเบรกก่อน โอ้โห เดี๋ยวหายแล้วไม่ต้องสวิงมาด้วย โอ้โหกัดมันมากตัวนี้ โอ้ย น้ำโล่งๆว้า โอ้ย ไป ไป ไม่ยอมขึ้นเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ มันไม่ยอมขึ้นครับว้า ว้า สุดยอด โอ้โหกัดมันมากเลยอ่ะ แล้วสีสวยนะตัวนี้ สีสวยมาก จะขึ้นไหม ว้า โอ้ โอ้ แล้วเปลียวครับเปลียวมากเลยเหมือนอัดสวายเลยตอนนี้ เอ้ย อุดดี้ อุดดี้จะไหวไหม ว้า โอ้ มันเรือดำน้ำชัดๆมันไดโนเสาร์ชัดๆเดี๋ยวนะ ต้องเล่นให้ยอมอ่ะสวิงไม่เอามาด้วย โอ้โห ขึ้นไม่ไหวอ่ะยกไม่ไหวแน่ตัวเนี้ย โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค โอเค สุดยอด โอ้ โอ้ โห ถ้าไม่ได้ซิลนะเอาไม่อยู่นะซิลมันเหนียว งัดไหวด้วย เดี๋ยวนะแต่ผมจะขึ้นเรือได้ไหมเนี่ยเพราะว่าผมลืมเอาสวิงมา ว้าย ใหญ่ที่สุดในชีวิตครับตัวนี้ ปลาจอนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตครับ ด้วยคันแบล็กซิล ตัวนี้ ต้องใช้ gripper ครับเพราะว่า มือจับไม่ไหว แต่เขายอมแล้วครับเราสู้เขาจนเหนื่อยแล้วผมก็เหนื่อยด้วย ว้า เดี๋ยวนะ ผมชนะแล้วครับ ในชีวิตวูดดี้ ว้า ใหญ่ที่สุดในชีวิตครับ โอ้ยชะโดดำชะโดถ่าน โอ้ โห ไม่เคยคิดว่าจะได้ใหญ่ขนาดนี้ โอ้ สวยมาก สวยจริงๆดำขนาดนี้ ดำมาเมื่อม เอาไงเนี่ย จะปล่อยหรือจะเอากลับ โอ้โห แต่ ดูสิเนี่ย ผมอยากรู้มากเลยน้ำหนักเขา โอ้ gripper บอกว่าเท่าไหร่วะเนี่ย gripper ตัวนี้7 8ว้าย นี่ขนาด gripper เก่านะเนี่ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่เคยได้ใหญ่ขนาดนี้ โอ้หางสวยเต็มด้วย จริงๆปลาไซส์นี้นะครับ เราควรเอาออกจากธรรมชาติ เพราะว่าเขาจะ กินอาหารได้เยอะ โตช้าแล้วครับ โอ้ แต่ผมอยากปล่อยอ่ะตัวเนี้ยผมชนะเขาแล้วอ่ะ ผมอยากปล่อยมากเลยตัวนี้ อุ้ยเฮ้ยชิบหายละ อย่าดิเดี๋ยว เฮ้ย เขาจะช้ำหรือเปล่าต้องเอาเขาพักไว้ โอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ สุดยอดครับตัวนี้ เขาได้พักเหนื่อยแล้ว น่าจะหายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวจะปล่อยแล้วนะ ฮึบ ดูที่เขาจะไหวไหม เพราะว่าอัดเข้านานเหมือนกัน ไหวไหมเนี่ย เอาอย่านิ่งสิอย่านิ่งสิ โอเคครับเขาเริ่มแล้วครับ เขาได้พัก ดันอากาศแล้วดันอากาศแล้วจิบอากาศแล้วจิบอากาศแล้ว สู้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 ไอเสือ สู้สู้เยี่ยมไอเสือเยี่ยม เร็ว อีกนิดนึง ว้า ไซส์นี้ เอากึบอานเอาอากาศเข้าไปเอาอากาศเข้าไปเต็มๆ โอ้ได้ยินเสียงหายใจเลยอ่ะ เออ เอาดีๆเอาดีๆเอ้ย เอ้ย สู้ๆสู้ๆเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อย แข็งไว้แข็งไว้ เฮ้ย โอเคโอเค เสียงอากาศครับ เสียงอากาศดังฟี โอเคโอเค โอเคมีแรงไหม เอ้ย นานแล้วนะ นานแล้วนะ พักนานเกินไปแล้วนะ เร็ว เร็ว อย่าอย่างนี้อย่าอย่างนี้อย่าอย่างนี้ อย่าอย่างนี้อย่าอย่างนี้อย่าอย่างนี้ สู้สู้สู้โอเค โอเค โอเค เยี่ยมมันรอดมันรอด อุ้ย แม่งเป็นนานมาก สุดยอด ปีนี้ จะเจอเขาอีกหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่ครับผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายเสมอไป สุดยอดมันมาก เหนื่อยแล้วกลับบ้าน